โอ้ ครับ เทเบิดเลยบ่ ได้กินบ่เบิดดอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับผม อยู่กายพาแซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้เห็นแล้วบ่ครับ เฮาได้เมนูหยังมาครับ เมนูพิเศษ พิเศษอีหลี เพราะจานใหญ่แฮงครับ ถ้วยใหญ่แฮงนะครับ นั่นก็คือแกงเห็ดเผาะครับ มื้อนี้แกงเห็ดเผาะอาหารหายากนะครับ เห็ดเผาะใหม่ๆ สดๆ อ่อนๆ ครับ แกงหาก็แล้วเลยครับ มาเลยครับ ไผบ่กินข้าวเพล กินข้าวเพลนำกันนะครับ ข้าวเหนียวครับ เฮ้ย กินบ่เบิดหรอก มื้อนี้ตั้งใจสิกินเห็ดครับ กินข้าวบ่หลายหรอก สิกินให้สมอยากนะครับ มันเฮามีนึ่งปลานะครับ หน่อยหนึ่ง เคิ่งโตตัวน้อย มาครับ แกงแล้วของย่านี่ครับ จับท้องปลาครับ ข้าวติดมือ บ่เว้าหลาย กินอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะแตก ส้มพอดีครับ ตักคำใหญ่ๆ แซ่บครับ บ่แก่ ยังอ่อนๆ อยู่ครับ ถ้าแก่มันสิบ่ค่อยแซ่บครับ ยังเป็นดอกน้อยๆ ครับ ตักคำละสี่ห้าดอกเลยครับ ไปตลาดไปย่างหาผักหวานครับ ไปกินแกงใส่ผักหวานนะครับ <coughs> แต่ว่าบ่มีครับ ผักหวานก็มื้อมีมื้อบ่มีครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ ครับ กิน มื้อนี้ตั้งใจจะบ่กินข้าวหลาย ตั้งใจจะกินเห็ดครับ เมื่อยครับ บ่ทันได้อาบน้ำ ไปออกกำลังกายมาหน่อยหนึ่ง สักครึ่งชั่วโมง ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่ง หากินยากเลยนะครับ ซุมื้อนี้ อีกหน่อยนึงครับ ซื้อมา ถ้าโลหนึ่งก็ประมาณ 560 ครับ ว้าว เอาครึ่งโล ครึ่งโลได้หลายอยู่ ได้พอกินอยู่ ถ้าโลหนึ่งมันก็คงสิหลายไปครับ คนเดียวครับ เห็ดเผาะกรอบๆ ครับ มาแล้วครับ กินข้าวกันครับ พี่ป้าน้าอากินข้าวเพลกันยังครับ ไปยังน้อ กินข้าวเพลกัน ฮ้อนครับ ก้าง ก้าง คำสุดท้ายครับ แน่นแล้วครับ ท้องโล่งยังกินไหมครับ กินแน่นแล้วครับ มันอ่อนๆ มันอ่อน กรอบ มันแซ่บครับ ยำไปแตกป๊อกๆ